สวัสดีค่ะ หอคอยแห่งลอนดอน หรือ Tower of London เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญของสหราชอาณาจักรที่มีประวัติยาวนาน และมีเรื่องลึกลับมากมาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญของราชวงศ์อังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นการคุมขัง ทรมาน และประหารชีวิตนะคะ ในวันนี้แคทได้รวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดสี่เรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ประวัติย่อของ Tower of London ในส่วนแรกนี้แคทจะเล่าประวัติย่อของสถานที่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากตรงไปฟังเรื่องลึกลับสยองขวัญเลย ก็สามารถเลื่อนไปตรงนาทีตาม timestamp ที่ระบุไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ Tower of London เป็นทั้งปราสาท ป้อมปราการ และคุกหลวง ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำเทมส์ในลอนดอน โดยอาคารหลักก็คือ White Tower สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด โดยวิลเลียม เดอะคอนเคอร์ จากนั้นก็มีการก่อสร้างเพิ่มเติมอีกหลายส่วนในรัชสมัยของกษัตริย์หลายๆพระองค์ แต่ White Tower ก็ยังถือว่าเป็นอาคารที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ Tower of London เคยเป็นที่พำนักของพระราชวงศ์อังกฤษจนถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด อีกทั้งยังเป็นที่ผลิตเหรียญกษาปณ์และเก็บรักษาทรัพย์สมบัติของราชวงศ์ เนื่องจากถือว่าเป็นที่ที่มีการคุ้มกันที่แน่นหนาที่สุดแห่งหนึ่งในสหราชอาณาจักร ในปัจจุบัน Tower of London เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และพิพิธภัณฑ์แสดงเครื่องราชกกุธภัณฑ์สำคัญสำคัญเช่น มหามงกุฎ คทา และอัญมณีของพระราชวงศ์ รวมถึงชุดเกราะและอาวุธในยุคกลาง นอกจากนี้ยังเป็นที่ที่ยังคงมีการทำพิธีที่เรียกว่า Ceremony of the Keys ซึ่งเป็นพิธีโบราณในการส่งต่อกุญแจของทหารเฝ้าปราสาทที่เรียกว่าพวก Beef Eaters อีกด้วย เป็นเหตุให้มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม Tower of London กันเป็นจำนวนมากในทุกๆปี อย่างไรก็ตาม สถานที่แห่งนี้ยังเป็นที่รู้จักและจดจำในมุมของความน่ากลัว ลึกลับ และโหดร้าย เนื่องจากเป็นสถานที่ที่มีการคุมขังนักโทษทางการเมือง และพระราชวงศ์จำนวนมาก โดยในจำนวนเหล่านั้น หลายรายถูกทรมานอย่างรุนแรง และ ยี่สิบสอง รายจบลงด้วยการประหารชีวิต นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์สำคัญเช่นการลอบสังหาร และปรากฏการณ์ที่อธิบายไม่ได้อีกหลายอย่าง โดยแคทได้สรุปที่น่าสนใจมาดังนี้นะคะ อันดับที่สี่ อีกาเรเวน อีกาเรเวนเป็นสัตว์ที่ถูกเลี้ยงไว้ที่ Tower of London ในฐานะผู้พิทักษ์ปราสาทและราชวงศ์ตามความเชื่อดั้งเดิมของอังกฤษที่เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าชาร์ลส์ที่สอง ซึ่งในตอนแรกมีผู้ทูลพระองค์ว่าเรเวนที่ปราสาทมีมากขึ้นเรื่อยๆ และเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของพวกเขา พระเจ้าชาร์ลส์จึงสั่งให้กำจัดนกเหล่านี้ค่ะ แต่หลังจากนั้นว่ากันว่าเหล่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกำจัดเรเวนต่างก็ประสบชะตากรรมที่ไม่ดี โหรหลวงจึงได้กราบทูลว่าเรเวนนั้นเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์ หากเรเวนไปจาก Tower of London ก็จะเกิดหายนะใหญ่หลวงต่อราชอาณาจักร พระเจ้าชาร์ลส์จึงทรงเปลี่ยนคำสั่ง โปรดให้เลี้ยงเรเวนไว้ที่นี่อย่างน้อยหกตัว โดยมีผู้ดูแลและให้อาหาร จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของ Tower of London จวบจนปัจจุบัน ซึ่งนกเรเวนนี้จะต่างจากอีกาที่เรารู้จักนะคะ เนื่องจากมีขนาดใหญ่กว่า ฉลาดกว่า และมีอายุยืนได้ถึง สี่สิบ ปี อีกทั้งยังมีนิสัยค่อนข้างดุและหวงสถานที่ ในปัจจุบันจะมีการเลี้ยงเรเวนไว้ที่ Tower of London เจ็ด ตัว เพื่อให้มีสำรองหนึ่งตัว โดยแต่ละตัวจะมีชื่อเรียกและถูกขลิบปีกเอาไว้ ทำให้ไม่สามารถบินออกไปไกลจากปราสาทได้ แต่อย่างไรก็ตาม มีเหตุการณ์ที่เรเวนบินหายไป เช่นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เรเวนชื่อกล็อก ซึ่งอาศัยอยู่ที่ทาวเวอร์มากว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ได้บินหนีไปอยู่ที่ผับย่านอีสต์เอนด์ นอกจากนี้ยังมีหลายตัวที่บินหนีไปช่วงสงครามโลก เนื่องจากหอคอยถูกทิ้งระเบิด และว่ากันว่ามีเรเวนชื่อมาเบิลถูกลักพาตัวไปด้วยค่ะ อันดับที่สาม คุกหลวงและเครื่องมือทรมานสุดโหด ถึงแม้ในตอนแรก Tower of London จะถูกสร้างมาเพื่อเป็นปราสาทและป้อมปราการ แต่การใช้งานสถานที่แห่งนี้ก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นสถานที่คุมขังนักโทษมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ สิบหก และ สิบเจ็ด นั้น สถานที่แห่งนี้ก็เปรียบเสมือนคุกหลวงไปในที่สุด จนมีคำพูดที่ว่า send to the tower ซึ่งหมายถึงการจับไปขังนั่นเองค่ะ นักโทษที่ถูกคุมขังที่นี่สามารถแบ่งความผิดออกเป็นรูปแบบต่างๆ โดยแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ คือ หนึ่ง เรื่องการเมือง เช่นการก่อกบฏและการลอบปลงพระชนม์ สอง เรื่องทั่วไป เช่นการลักขโมย การฉ้อโกงเงิน การผิดประเวณีเป็นต้น และ สาม เรื่องศาสนา เนื่องจากอังกฤษมีการเปลี่ยนแปลงจากการเป็นคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกไปเป็นโปรเตสแตนต์ในสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด และมีการเปลี่ยนกลับมาเป็นคาทอลิกอีกครั้งในยุคพระราชินีนาถแมรี่ที่หนึ่ง ก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสองนิกายทำให้มีการคุมขัง ลงโทษ และประหารชีวิตผู้ที่มีความเห็นต่างทางศาสนาต่อเนื่องมาอีกหลายรัชสมัยค่ะ โดยการประหารชีวิตที่ Tower of London นี้มีหลากหลายวิธี ตั้งแต่การตัดคอ การแขวนคอ การเผาทั้งเป็น การถ่วงน้ำ การวางยา การแยกชิ้นส่วน และการปล่อยให้อดอาหารค่ะ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้คุกที่ Tower of London เป็นที่จดจำนอกเหนือจากการคุมขัง และประหารชีวิตก็คือการทรมานนักโทษ โดยห้องทรมานนั้นจะมีลักษณะเป็นคุกใต้ดินที่มีเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ทรมานนักโทษเพื่อให้รับสารภาพ หรือเพื่อให้ยอมบอกข้อมูลที่สำคัญ โดยเครื่องมือที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดมี สาม ชนิดด้วยกันคือ หนึ่ง The Rack เครื่องมือนี้จะมีลักษณะเป็นเครื่องยืดตัวตามภาพนี้นะคะ ซึ่งการยืดตัวนี้สร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ถูกทรมานเป็นอย่างมาก และหากถูกดึงซ้ำๆ นักโทษก็จะกลายเป็นผู้พิการ ไม่สามารถเดินหรือเขียนได้อีก มีบันทึกว่า The Rack เป็นเครื่องมือที่ถูกนำมาใช้บ่อยที่สุดเพื่อให้นักโทษรับสารภาพ เช่นในกรณีที่มีการสั่งจับกุมผู้ต้องหาว่าเป็นชู้รักกับพระราชินีแอนโบลินในสมัยของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด ชายคนดังกล่าวปฏิเสธความผิดในตอนแรก เขาจึงถูกนำมาขึ้นเครื่อง The Rack เพื่อให้รับสารภาพ อีกทั้งในกรณีของความขัดแย้งทางศาสนา เครื่องมือนี้ก็ได้ถูกนำมาใช้เพื่อให้นักโทษยอมระบุตัวผู้ร่วมอุดมการณ์อีกด้วยค่ะ สอง The Scavenger's Daughter เครื่องมือนี้จะตรงข้ามกับเครื่อง The Rack นะคะ คือเป็นการบีบร่างของนักโทษให้เล็กที่สุด ซึ่งหากใช้อย่างต่อเนื่องจะส่งผลให้เลือดออกภายในร่างกาย โดยเฉพาะในปอด จนทำให้สำลักออกมา และอาจเสียชีวิตได้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม จากบันทึกพบว่าเครื่องนี้ไม่ค่อยได้ถูกนำมาใช้มากนักค่ะ สาม The Manacles เครื่องมือนี้เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่มีการบันทึกการใช้งานอยู่หลายครั้ง โดยนักโทษจะถูกใส่กุญแจมือเหล็กแล้วห้อยตัวลง แต่เท้าไม่ติดพื้น เมื่อเวลาผ่านไป นักโทษจะรู้สึกไม่สบายตัวอย่างมาก และเจ็บปวดมากขึ้นอย่างช้าๆ ต่างกับสองเครื่องมือแรกที่จะทำให้ทรมานอย่างรวดเร็ว หากนักโทษยังไม่ยอมรับสารภาพ หรือไม่ยอมตอบคำถาม การห้อยตัวเป็นเวลานานจะทำให้มือทั้งสองข้างของนักโทษได้รับบาดเจ็บ จนใช้การไม่ได้อีกต่อไป กรณีชื่อดังของการใช้เครื่อง Manacles ก็คือ กรณีกายฟ็อกซ์ผู้วางแผนระเบิดรัฐสภา ในยุคของพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่ง ด้วยเหตุผลจากความขัดแย้งทางศาสนา โดยเขาถูกทรมานเพื่อให้บอกรายชื่อผู้สมรู้ร่วมคิด ซึ่งในที่สุดเขาก็ทนความเจ็บปวดไม่ไหว และยอมให้รายชื่อดังกล่าว ภายหลังพวกเขาทั้งหมดถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ ถ่วงน้ำ และแยกร่างค่ะ ทั้งนี้ในภายหลังมีการวิจารณ์ว่าการทรมานนักโทษนั้นเป็นเรื่องโหดร้ายและไร้ประโยชน์ เนื่องจากหลายๆสิ่งที่นักโทษกล่าวออกมานั้นเป็นเรื่องที่เชื่อถือไม่ได้ เพราะพวกเขาพูดเพื่อจะได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดเท่านั้น ธรรมเนียมการทรมานนักโทษจึงเลือนหายไปหลังศตวรรษที่ สิบเจ็ด และในปัจจุบันสถานที่ดังกล่าวได้กลายเป็นที่จัดแสดงอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่ Tower of London ค่ะ อันดับที่สอง เจ้าชายที่หายไป ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า มีการแย่งชิงบัลลังก์ในราชวงศ์อังกฤษอย่างเข้มข้น ที่เรียกว่า Wars of the Roses หรือสงครามดอกกุหลาบ ระหว่างราชวงศ์แลงคาสเตอร์ และราชวงศ์ยอร์ก ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นำไปสู่เรื่องลึกลับชื่อดังที่ยังคงถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบัน ก็คือเรื่องราวของเจ้าชายน้อยสองพระองค์ที่ได้หายไปใน Tower of London โดยเรื่องราวมีดังนี้ค่ะ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ระหว่างรัชสมัยของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สี่ พระองค์ได้อภิเษกสมรสกับหญิงสามัญชน ซึ่งเป็นแม่ม่ายลูกสอง ชื่อว่าอลิซาเบธ วูดวิลนั้น สร้างความไม่พอใจให้กับคนหลายฝ่าย โดยเฉพาะขุนนางคนสำคัญอย่างริชาร์ดเนวิล ซึ่งเป็นผู้ผลักดันให้พระองค์ได้ครองบัลลังก์ สาเหตุที่เนวิลไม่พอใจเป็นอย่างมากนั้น ก็เป็นเพราะว่าเขาได้ไปสัญญากับทางฝรั่งเศสไว้แล้วว่า พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดจะทรงอภิเษกกับเจ้าหญิงของทางฝรั่งเศส เพื่อให้ทางฝรั่งเศสสนับสนุนราชวงศ์ยอร์กเป็นการตอบแทน ด้วยเหตุนี้การที่พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดทรงอภิเษกกับอลิซาเบธวูดวิลโดยพลการและไม่ปรึกษาใคร อีกทั้งยังทำให้ตระกูลวูดวิลได้เข้ามามีอำนาจในราชสำนักเกินหน้าเกินตาขุนนางที่อยู่มาก่อน จึงนำไปสู่การวางแผนก่อกบฏ โดยริชาร์ดเนวิลได้ร่วมมือกับพระอนุชาของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ด คือจอร์จ เพลนทาจิเนต ดยุคแห่งคลาเรนซ์ ทำการก่อจลาจลและรวบรวมกำลังเพื่อโค่นล้มพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดหลายครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดนั้นสามารถกลับมากอบกู้อำนาจเอาไว้ได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดจะรักษาบัลลังก์เอาไว้ได้ แต่ความไม่พอใจในตัวของพระองค์ และตระกูลวูดวิลของพระราชินีก็ยังคงมีอยู่ สิบกว่าปีต่อมา พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดได้สวรรคตลงในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม และได้มอบราชบัลลังก์ให้กับพระโอรสองค์โตที่เกิดกับอลิซาเบธวูดวิลให้เป็นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ห้าแต่ทว่าพระองค์นั้นมีชันษาได้เพียง สิบสอง ปี พระอนุชาอีกพระองค์หนึ่งของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สี่ พระนามว่าริชาร์ดแห่งกลอสเตอร์ จึงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนค่ะ ในระหว่างนั้นเอง เหล่าขุนนางนำโดยดยุคแห่งบักกิงแฮม จึงเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เนื่องจากไม่ต้องการให้ตระกูลวูดวิลของอดีตพระราชินีมีอำนาจต่อไป พวกเขาจึงยุยงให้ริชาร์ดแห่งกลอสเตอร์ ยึดอำนาจขึ้นเป็นกษัตริย์เสียเอง เป็นพระเจ้าริชาร์ดที่สามจากนั้นก็มีการจับกุมอนุชาของพระนางอลิซาเบธและลูกชายจากการสมรสครั้งแรกไปประหารชีวิต ส่วนกษัตริย์วัยเยาว์ก็คือพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ห้านั้น ถูกพาตัวไปพำนักที่ Tower of London โดยอ้างว่าเพื่อความปลอดภัย ฝ่ายพระมารดาอลิซาเบธวูดวิลก็ได้หนีไปหลบซ่อนอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่ง พร้อมกับพระโอรสพระองค์เล็ก พระนามว่าริชาร์ด ดยุคแห่งยอร์กซึ่งมีชันษาเก้าปี แต่ทว่าต่อมาพระนางก็ถูกหว่านล้อมโดยอาร์คบิชอปให้ส่งตัวพระโอรสองค์เล็กไปอยู่กับพระเชษฐาที่ Tower of London ด้วย โดยอ้างเหตุผลเพื่อความปลอดภัย ซึ่งพระนางก็เชื่อใจพระผู้ใหญ่องค์นี้ จึงตัดสินใจยอมให้นำพระโอรสไป และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ข่าวคราวเรื่องเจ้าชายสองพี่น้องที่ถูกนำตัวไปที่ Tower of London ก็ไม่เป็นที่ล่วงรู้อีกเลย มีเพียงบันทึกของบาทหลวงชาวอิตาลีที่กล่าวว่าได้ติดตามแพทย์เข้าไปที่หอคอย และได้พบกับเจ้าชายน้อย ซึ่งบาทหลวงได้บรรยายไว้ว่าทั้งสองดูหวาดผวาอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งมีร่างกายที่ผ่ายผอมค่ะการที่เจ้าชายน้อยทั้งสองพระองค์หายตัวไปอย่างลึกลับที่หอคอยนั้น ทำให้มีทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ ทั้งที่กล่าวว่าทั้งสองถูกสังหารที่หอคอยนั่นเอง และเจ้าชายสามารถหลบหนีออกไปได้ จนกระทั่งหลังจากที่พระเจ้าริชาร์ดที่สามได้หมดอำนาจลง ก็ได้มีการสอบสวนคนใกล้ชิดของพระองค์ชื่อ เจมส์ ไทเรล เขาได้สารภาพว่าตนพร้อมผู้ช่วยอีกสองคนได้เข้าไปลอบสังหารองค์ชายทั้งสอง ด้วยการใช้หมอนกดลงบนใบหน้าในขณะบรรทม แต่อย่างไรก็ตาม ข้อมูลดังกล่าวไม่ได้รับการยืนยันว่าจริง เนื่องจากเจมส์ ไทเรล ไม่สามารถระบุตำแหน่งพระศพได้ อีกทั้งยังมีผู้ที่เชื่อว่าพระเจ้าริชาร์ดไม่น่าจะกล้าสั่งสังหารหลานชายที่พระเชษฐาได้ฝากฝังเอาไว้ จึงเป็นไปได้ที่เจ้าชายน้อยจะถูกสังหารในช่วงของกษัตริย์องค์ต่อมา ก็คือพระเจ้าเฮนรี่ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์ทิวดอร์ค่ะ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เกือบ สองร้อย ปีต่อมา ได้มีการค้นพบโครงกระดูกเด็กสองคนที่ใต้บันไดของไวท์ทาวเวอร์ และเชื่อกันว่าน่าจะเป็นของเจ้าชายน้อยทั้งสอง และอีก สองร้อย กว่าปีต่อมา ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบสาม ได้มีการตรวจสอบเพิ่มเติมว่ามีลักษณะและช่วงอายุใกล้เคียงกับเจ้าชายที่หายไป จึงมีการย้ายโครงกระดูกทั้งสองไปฝังที่เวสต์มินสเตอร์แอบบีในนามของเจ้าชายทั้งสองแต่อย่างไรก็ตาม มีผู้ที่มีความเห็นแย้งในเรื่องนี้ เนื่องจากยังไม่มีการตรวจอย่างละเอียดมากพอ และไม่มีการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ อีกทั้งยังมีการค้นพบโครงกระดูกเด็กที่น่าสงสัยในอีกหลายๆแห่งด้วย แต่ในช่วงรัชสมัยของพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ก็ทรงไม่อนุมัติการตรวจสอบเพิ่มเติมแต่อย่างใด นักประวัติศาสตร์และโบราณคดีจึงได้แต่หวังว่า พระเจ้าชาลส์ที่สาม กษัตริย์อังกฤษองค์ปัจจุบันจะอนุมัติให้ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ในที่สุดค่ะ อันดับที่หนึ่ง สิบสาม วิญญาณเฮี้ยน การที่ Tower of London ถูกใช้เป็นลานประหารด้วยนั้น ทำให้มีการบันทึกเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ และการพบเจอวิญญาณที่น่ากลัวหลายครั้งที่ปรากฏขึ้นที่นี่ โดยมีการจัดกลุ่มและเรียกรวมๆกันว่า ผีทั้ง สิบสาม ตนแห่ง Tower of London ซึ่งมีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง พระนางแอนโบลิน เรื่องราวการประหารราชินีที่โด่งดังที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของพระราชินีแอนโบลิน พระมเหสีองค์ที่สองของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดนะคะ พระนางถูกกล่าวหาว่าผิดประเวณีและเป็นกบฏ และถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการบั่นพระเศียรในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งแคทเคยเล่ารายละเอียดเอาไว้ในคลิปแอนโบลินตามลิงก์ที่ปรากฏนะคะ กล่าวกันว่าวิญญาณของพระนางปรากฏบ่อยครั้งในลักษณะหญิงไร้ศีรษะ เดินไปมาตามทางเดินทาวเวอร์กรีน ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระนางถูกประหาร และที่โบสถ์เซนต์ปีเตอร์แอดวินคูล่า ซึ่งเป็นที่ฝังพระศพ นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทหารยามได้เห็นแสงสีขาวที่ส่องออกมาจากโบสถ์ เขาจึงพยายามปีนขึ้นไปทางหน้าต่างเพื่อหาที่มาของแสง แต่แล้วเขาก็ต้องพบกับวิญญาณของผู้คนที่แต่งกายแบบโบราณ และหนึ่งในนั้นเขาจำได้จากรูปภาพที่เคยเห็นว่าเป็นพระนางแอนโบลิน จากนั้นไม่นานภาพทั้งหมดก็ได้เลือนหายไปค่ะ สอง พระเจ้าเฮนรี่ที่หก อย่างที่แคทได้เล่าไปนะคะว่ามีการช่วงชิงราชบัลลังก์อย่างเข้มข้นในอังกฤษในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ที่เรียกว่าสงครามดอกกุหลาบ ซึ่งแคทจะหาโอกาสมาเล่ารายละเอียดในคลิปต่อๆไปค่ะในช่วงนี้เองมีการจองจำพระเจ้าเฮนรี่ที่หกแห่งราชวงศ์แลงคาสเตอร์ไว้ที่ Tower of London โดยฝ่ายตรงข้ามก็คือราชวงศ์ยอร์ก และในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระองค์ถูกลอบสังหารด้วยการถูกแทงขณะสวดมนต์อยู่ที่เวกฟิลด์ทาวเวอร์ หลังจากนั้นมาก็มีผู้พบเห็นวิญญาณของพระองค์ที่นี่ โดยเฉพาะในช่วงที่นาฬิกากำลังเดินเข็มไปจรดที่เวลาเที่ยงคืนอยู่บ่อยครั้งค่ะ สาม Lady Jane Grey พระนางเจนเกรย์หรือที่รู้จักกันในฐานะราชินีที่ครองราชย์สั้นที่สุดคือ เก้า วัน โดยในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ พระนางกับพระสวามีถูกจับและสั่งประหารโดยพระราชินีแมรี่ ผู้มีฉายาว่า บลัดดี้แมรี่ ซึ่งเชื่อว่าตนเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ที่ถูกต้องมากกว่า วิญญาณของพระนางถูกพบเห็นเดินไปเดินมาบริเวณทางเดิน ระหว่างกำแพงในลักษณะโดดเดี่ยวและเศร้าสร้อยค่ะ สี่ ลอร์ดกิลฟอร์ดดัดลีย์ เช่นเดียวกับพระนางเจนเกรย์ ลอร์ดดัดลีย์ ซึ่งเป็นพระสวามีของพระนาง ถูกพบเห็นวิญญาณนั่งร้องไห้อยู่ในห้องขังในเวลากลางคืน นอกจากนี้ว่ากันว่ารอยแกะสลักคำว่าเจนที่อยู่บนกำแพงนั้น เป็นฝีมือของลอร์ดดัดลีย์อีกด้วยค่ะ ห้า มาร์กาเร็ตโพ เธอเป็นเจ้าของตำนานการประหารที่เละเทะที่สุดในประวัติศาสตร์ กล่าวคือเธอต้องโทษในฐานะที่เป็นมารดาของคาร์ดินัลโพ ซึ่งเป็นพระนิกายคาทอลิกที่ไม่เห็นด้วยกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ แปด ที่ตั้งนิกายใหม่ขึ้นมาในประเทศ มาร์กาเร็ตในวัย หกสิบเจ็ด ปี เชื่อว่าเธอไม่มีความผิด และในวันประหาร เธอถูกสั่งให้คุกเข่าลง แต่เธอปฏิเสธ แล้วกล่าวว่า พวกกบฏควรคุกเข่า แต่เธอไม่ใช่คนพวกนั้น เมื่อเธอไม่นั่งลง การที่เพชฌฆาตจะบั่นคอก็เป็นเรื่องยาก ว่ากันว่าเพชฌฆาตรายนี้เป็นคนหนุ่มค่อนข้างอ่อนประสบการณ์ด้วย เมื่อเขาเงื้อขวานขึ้น เธอก็ขยับตัวหนี ทำให้ต้องมีการไล่ฟันเธอไปทั่วแท่นประหาร จนมีการฟันพลาดไปที่ไหล่และศีรษะหลายครั้ง ทำให้เธอเสียชีวิตลง จากนั้นมาก็มีผู้ได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอที่ทาวเวอร์กรีน ซึ่งเป็นที่ที่เธอถูกประหารอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งยังมีคนมองเห็นภาพเหตุการณ์ไล่สังหารดังกล่าว เกิดขึ้นวนเวียนไปมาอีกด้วยค่ะ หก The White Lady ไม่มีใครรู้แน่นอนว่าหญิงสาวในเงาสีขาวที่ปรากฏบริเวณไวท์ทาวเวอร์นั้นเป็นใครนะคะ แต่ผู้พบเห็นต่างกล่าวว่าพวกเขาล้มป่วยหลังการพบเห็นวิญญาณของเธอ บางคนก็กล่าวว่าพวกเขาถูกสัมผัสที่ไหล่จากด้านหลัง จึงหันกลับไปมองและพบแต่ร่างสีขาวค่ะในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ มีทหารยามที่ Tower of London ได้มองเห็นร่างเป็นเงาสีขาว เขาเข้าใจว่าเป็นผู้บุกรุก จึงรีบบุกเข้าไปใกล้ และใช้ดาบปลายปืนกระแทกลงไปที่ร่าง แต่ทว่าอาวุธได้ทะลุผ่านร่างไป เขาจึงได้รู้ว่านี่ไม่ใช่ร่างของมนุษย์ และตกใจเป็นอย่างมาก จากนั้นเขาก็เป็นลมล้มพับไป โดยเรื่องนี้ได้รับการยืนยันโดยนายทหารอีกนายหนึ่ง ซึ่งเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เจ็ด เจ้าชายน้อย ตามที่แคทได้เล่าไปก่อนหน้านี้นะคะ เหตุการณ์การสูญหายของเจ้าชายน้อยทั้งสองพระองค์ ซึ่งพระปิตุลาได้สั่งให้คุมตัวไว้ที่ Tower of London ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นั้น ทำให้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าพวกเขาได้ถูกสังหารที่นั่น และมีรายงานว่ามีผู้พบเห็นวิญญาณเด็กชายสองคนในชุดนอน เดินจับมือกันที่บริเวณ White Tower โดยในบางครั้งพวกเขาก็วิ่งเล่นกันอยู่ และส่งเสียงหัวเราะคิกคักด้วยค่ะ แปด เซอร์วอลเตอร์ ลาวรีเขาถูกคุมขังและประหารด้วยข้อหากบฏ มีผู้พบเห็นวิญญาณของเขาเดินไปมาบริเวณบลัดดี้ทาวเวอร์ ที่ที่เขาถูกประหาร และบริเวณทางเดินระหว่างกำแพง จนเป็นที่รู้จักกันว่า Lowry's Walk หรือการเดินของลาวรีนั่นเองค่ะ เก้า The Grey Lady เธอเป็นวิญญาณสีเทาที่ปรากฏที่ตำหนักราชินี แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นวิญญาณของผู้ใด โดยจากการบันทึกพบว่าเธอจะปรากฏตัวเฉพาะเวลามีผู้หญิงเข้ามายังบริเวณดังกล่าวเท่านั้นค่ะ สิบ อัลเบลลา สจวต เธอเป็นลูกพี่ลูกน้องของพระราชินีนาถอลิซาเบธที่หนึ่ง ซึ่งต้องโทษในรัชสมัยของพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่ง ฐานที่แต่งงานกับวิลเลียมซีมัวร์ หลานชายของเลดี้เจนเกรย์ โดยไม่ได้รับการอนุญาตจากกษัตริย์ พระเจ้าเจมส์มองว่าเธอเป็นภัยต่อบัลลังก์ จึงสั่งให้นำเธอไปคุมขัง และมีรายงานว่าเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากการอดอาหาร แต่ไม่แน่ชัดว่าเธออดอาหารเอง หรือถูกทำให้อดอาหารจนเสียชีวิต โดยวิญญาณของเธอถูกพบบ่อยครั้งที่ตำหนักราชินีค่ะ สิบเอ็ด กายฟอกส์ อย่างที่แคทได้เล่าไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่ากายเป็นนักโทษฐานวางแผนระเบิดรัฐสภาในยุคของพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่ง เขาถูกทรมานอย่างหนักด้วยเครื่องมือต่างๆ เพื่อให้เปิดเผยรายชื่อผู้สมรู้ร่วมคิด หลังจากถูกประหารชีวิต มีผู้ได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงร้องไห้ของเขาที่บริเวณไวท์ทาวเวอร์ ซึ่งเป็นที่ที่เขาถูกนำไปเตรียมการประหารค่ะ สิบสอง พลังงานที่มองไม่เห็น มีรายงานว่าทหารยามหลายคนถูกโจมตีจากพลังงานที่มองไม่เห็น เช่น รู้สึกเหมือนมีสิ่งของปาเข้าใส่ ถูกกดทับ หรือถูกรัดคอ แต่ก็ไม่สามารถมองเห็นผู้โจมตีได้ ซึ่งพลังงานเหล่านี้มักเกิดขึ้นในห้องคลังแสงที่เก็บเสื้อเกราะและอาวุธค่ะ สิบสาม วิญญาณสัตว์ป่าและหมีกริซลี่ ในสมัยราชวงศ์ทิวดอร์ มีการนำสัตว์ป่าหายากมากักขังที่ Tower of London จำนวนมาก จึงมีรายงานการพบเห็นวิญญาณสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นลิง สิงโต ม้า อยู่หลายครั้ง ซึ่งว่ากันว่าต่างมีลักษณะที่น่ากลัวและดุดัน เรื่องที่โด่งดังที่สุดก็คือ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ทหารยามรายหนึ่ง รายงานว่าเขาถูกวิญญาณหมีกริซลี่โจมตี เขาพยายามต่อสู้กับมัน แต่ดาบของเขาที่แทงออกไปกลับเหมือนตัดผ่านร่างที่โปร่งใส โดยทหารยามผู้นี้หมดสติและเสียชีวิตหลังจากนั้นสองวันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้จะมีเรื่องเล่ามากมาย และเหตุการณ์แปลกๆเหล่านี้ก็ยังคงมีปรากฏอยู่เรื่อยๆในปัจจุบัน แต่ก็ไม่มีใครบอกได้ว่ามีความเป็นจริงเท็จมากน้อยแค่ไหน ทว่าสถานที่แห่งนี้ก็ยังคงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากในทุกๆปี และเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของสหราชอาณาจักรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แคทยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย